สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านเลย วันนี้ผมมีรถตู้เข้าใหม่ยังไม่ได้ล้าง อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ คันข้างๆรีวิวไปแล้ว 819,000 ไมล์150,000คันนี้ไมล์190,000นะครับ แต่ว่าสเปคสวยเหมือนกัน เป็นรถปลดประจำการของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ปี 18 Toyota Commuter 3.0 D4D รถหน่วยงานประวัติศูนย์เดิมแท้เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนี้นะครับ เข้าวันที่ 8 กุมภาพันธ์ วันนี้วันที่ 9 เช้าเช้า7โมงกว่าๆผมนำมาถ่ายให้พี่ๆชมกัน ให้ดูสภาพแรกรับสวยๆ ใหม่ๆ ยังไงนะครับ จะได้ เป็นทางเลือกในการตัดสินใจ พี่ๆ หลายๆท่านชอบ ชมรถเข้าใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวปรับสภาพเนี่ยมาดูของจริงที่สวยๆ เก็บงานให้ครบเนี่ยเขาจะได้ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ เราคัดแค่รถเกรด A เท่านั้น ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม จมน้ำกับไมล์กอไม้หรือกับสีใหม่อย่างแน่นอน นึกถึงรถตู้มือสอง นึกถึงช่อง Channel คุณเป็กรถตู้มือสองคัดเกรด A เท่านั้นนะครับ ด้วยประสบการณ์ขายรถตู้เนี่ยหลายสิบคันมากๆอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้า ได้ไฟ multi-reflector นะครับสำหรับโฉม minor change กระจังหน้าแบบโครเมียม 2 เส้นแบบนี้นะครับโฉม minor change อย่างแน่นอน ด้านล่างมีไฟตัดหมอกกันชนหน้าใสๆใหม่ๆนะครับด้านล่างตัวกรองอากาศก็ไม่มีล้มไม่มีแบบ ชนหนักมีความน้ำท่วมนะครับ ให้ดูนะครับด้านข้างดูมุมข้างจะได้เห็นนะครับสำหรับสันเหลี่ยมคมของตัวฝากระโปรงหน้าเดิมสวยแน่นอนนะครับคันนี้นะครับก็จะได้ล้อนะครับ15 นิ้วเป็นล้อแม็กแฟชั่นนะครับแต่งให้แล้ว ได้ยางปี 20 นะครับปลายปี 20 คันนี้ นี่ ดูเหลี่ยมสันคมของตัวซุ้มล้อนะครับโค้งมนปกตินะครับนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยครับลอกไปแต่ว่าก็ยังมีลายๆอยู่นะครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็ โดยรวมนะครับ สภาพมันเป็นเกรด A อยู่แล้วนะครับ สบายใจได้ คนรีวิวก็สบายใจ คนชมคนซื้อก็สบายใจนะครับ ถ้าเราได้รถเกรด A นะครับนี่ผิวพรรณด้านข้างแบบยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ กระจกนะครับของ Toyota เดิมแท้ อ่ะเปิดภายในให้พี่ชมเลยดีกว่า ภายในนะครับคันนี้ได้เบาะ3แถว9นั่ง คันนี้ไมล์ประมาณ 192,000 อาจจะดูเยอะนะครับ แต่จริงๆก็วิ่งงานปกติเป็นรถรัฐนะครับ พวกเนี้ยไม่เยอะไม่น้อยก็จริง ๆเขาก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็ เข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะเปลี่ยน part จากศูนย์โตโยต้าเดิมแท้โรงงานนะครับ มี ตัวห้อยโตโยต้านะครับ Quality Service Guarantee อยู่ นี่เก๊ะสวยๆ คันนี้ใครชอบนะ ผมว่าคันเนี้ยเอาไปวิ่งงานต่อได้ชิวๆเลยนะครับ มีจอกลางด้วยนะครับลำโพงด้านบน 4 จุด ได้คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual 5 speed เกียร์ manual 5 speed แบบนี้นะครับ ขับสบายๆ ประหยัดน้ำมัน เครื่องอึดๆทนๆนะครับ 3 แถว 9 ที่นั่ง มีเก๊ะมีสตูให้ครบๆรถหน่วยงานเดิมแท้นี่มีจอกลางให้ด้วยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้มีถังดับเพลิง มีค้อนติดให้แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูทางด้านหลังนะครับนี่ สวยๆนะครับคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจต้องรีบทักไลน์หาผมนะ 0659513374 ล็อตนี้ผมมั่นใจว่ามาไวไปไว ราคากำลังดี799แต่ได้ปี18อ่ะเราได้เบาะใหญ่ๆแบบนี้ครับ หลายๆท่านหากันเยอะ ผมมั่นใจว่าขายได้มันได้ปีใหม่ด้วยอ่ะเนี่ยมีรอยนะครับเดี๋ยวขัดสีให้นะครับรอยไม่ได้ลึกนะครับเดี๋ยวขัดสีออกนี่มองยังแทบไม่เห็นเลยครับ แป๊บหนึ่งโฟกัสนะครับอึ๊บ สวยๆนะครับซุ้มล้อด้านหลังคันนี้นี่มีเก็บงานกันชนเล็กน้อยเห็นไหมครับ เวลาเราได้ดูรถ แรกเข้าเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยมีรอยนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเก็บงานให้แต่โดยรวมแบบเนี้ยมันคือเกรด A นะครับไม่ได้แบบมีชนหนักถึงโครงสร้างอะไรนะครับให้ดูทางด้านหลังแต่คันเนี้ยกิ๊กจริงนะครับแพงกว่า 20,000 ไม่น้อยกว่า 40,000 8 7822แต่มันไม่มีรอยอะไรเลยครับคันนี้สวยสมบูรณ์เลยแต่คันนี้ก็ถูกกว่า 20,000 ผมมั่นใจว่าถ้าได้เลือกก่อนน่าจะเอาคันข้างๆนะครับแต่ถ้าคันข้างๆติดจองแล้วก็คันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นี่โครงสร้างเดิมๆนะครับผมเช็คแล้ว ไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะทั้ง2คันเลยนะครับตะเข็บเรียงกันไป ถึงด้านบนนะครับสวยๆแบบนี้สเปคเนี่ยปี18เข้ามา3คันแต่มันมี17เข้ามาอีก1คัน17เนี่ย769นะครับคันนี้ก็799เป็นผมนะ เพิ่ม 30,000 เอาปี18ครับได้เบาะสวยกว่าด้วย นะครับได้ปีใหม่กว่า นี่จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมๆจัดไฟแนนซ์ได้ 820,000 นะครับ คันนี้ เราขายแค่799นะครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าแล้วสวยสมบูรณ์นะครับ มีฝุ่นมีอะไรเล็กๆน้อยๆครับเป็นรถปลดประจำการมีค้อนให้มีถังดับเพลิงให้แล้วนะครับด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เพดานนี่ยังไม่ได้ล้างครับยังสวยขนาดนี้เลย เดี๋ยวเก็บงานทำสปารถเสร็จผมว่ากิฟแน่นอน ท้ายเดิมไฟเดิมแท้โรงงานทั้งสองฝั่งแสดงว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักจนถึงยุบถึงไฟเพราะถ้าเขาเปลี่ยนไฟไฟศูนย์ก็ไม่ใช่ไทโคอิโตะนะครับ เปลี่ยนที่ศูนย์จะเป็นอีกยี่ห้อไทโคอิโตะจะผลิตแค่ไฟโรงงานเดิมจาก ศูนย์นะครับจากผู้ผลิตครับจากโรงงาน เวลาเราออกป้ายแดงจะเป็นไฟยี่ห้อนี้ถ้าไม่ได้ออกป้ายแดงไปเข้าศูนย์เปลี่ยน part เขาไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับแต่มันใช้ได้เหมือนกันแหละแต่มันก็เป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้นะครับว่า คันนี้มันเคยโดนชนจนถึงไฟแตกอะครับแต่อันนี้ไม่เคย อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับ สันเหลี่ยมคมนะครับซุ้มล้อนะครับลวดลายกลางตัวรถ สวยๆเดิมๆนะครับติดฟิล์มให้แล้วคันนี้ น่าจะประมาณสัก40-60อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเช็คให้อีกทีนะครับ นี่ติ๊กเกอร์กระทรวงวัฒนธรรมยังอยู่นะครับลอกไม่หมด คันนี้ได้กุญแจสำรองด้วยทั้ง2คันเลยได้กุญแจสำรองกุญแจรีโมท2ดอก พี่ท่านไหนสนใจทักไลน์หาผม ID PEK152 นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาการจัดไฟแนนซ์เนี่ยไมค์ครับไมค์192385นะครับเป็นเลขไมค์ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ อันนี้เบาะเดี๋ยวหนุนให้นะครับโอ้โหอันนี้นิ่มเชียวนะครับ เดี๋ยวเราหนุนเบาะให้นะครับ ขัดเบาะทำสปาให้ภายในรถ นี่ชึ่งเดียวติดนะครับ เสียงสตาร์ทดูกระจกพับข้างนะครับ ของไฟฟ้าปึ๊บ ปึ๊บใช้งานได้ปกติ เสียงเครื่องยนต์ปกตินิ่งๆเลขไมล์190,000นะครับ แล้วก็คันนี้มีวิทยุให้นะครับ แล้วก็ตัวแอร์ปรับหมุนมือ มีสวิตช์เชื่อม บังคับแอร์ทางด้านหลังให้ คันนี้ฟิล์มเนี่ยผมเช็คแล้วเป็นลามิน่านะครับ ได้ฟิล์มลามิน่าด้วยติดให้แล้ว นี่สวยๆแบบนี้นะครับเบาะ ใหญ่ๆ3แถว9นั่งนั่งสบายๆ สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วปกติปกตินะครับ เดี๋ยวไปเปิด ด้านหน้าให้ชมดีกว่า สนใจ commuter ต้อง channel คุณเป็กรถตู้มือสองคัดเกรด A เท่านั้นนะครับ พี่ๆจะได้รับชมก่อนได้ตัดสินใจก่อน แล้วผมหาโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ให้พี่ๆอย่างแน่นอน อ่ะมาดูด้านหน้านะครับ ตัวไฟดีกว่า ไฟเดิมแท้นะครับ เดิมแท้โรงงานโคอิโตะ นี่ ตัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับมีแต่ฝุ่นนะครับกากเลยนะครับ โอ้น้ำยาหม้อน้ำเติมซะเกินเลยนะครับ จริงเขาให้เติมเท่านี้ อันนี้เกินนิดหน่อยนะครับ เกินนิดหน่อยพอได้ นี่ครับ ปั๊ม part โตโยต้าอยู่ครบๆนะครับ เดี๋ยวเราเติมให้น้ำยา ABS นะครับ ให้มันอยู่ที่ max ตรงนี้ นะครับ ฝั่งนี้ก็เดิมๆนะครับ มาดูตัวคานนะครับ ไฟเดิมโคอิโตะนะครับ คันนี้ข้างหน้าข้างหลังไม่เคยโดนเหมือนกัน เหมือนคันข้างๆเลย พวก mark อะไรเงี้ยอยู่ครบๆนะครับ mark น็อต นี่สวยๆแบบนี้นะครับอินเตอร์ไม่มีล้ม พี่ๆท่านไหนสนใจทักไลน์หาผม ID PEK 152หรือโทร 0659513374 เดี๋ยวดูแลให้นะครับ เรื่องรถตู้ เดี๋ยวจัดให้ดูแลให้อย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมคันนี้ ไปดูห้องเครื่องด้วยดีกว่า มา ดูเครื่องยนต์กัน ปึ๊บ ดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับ พวกรอย mark ยังอยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีแกะเครื่องอย่างแน่นอนนะครับ ตัวเพจ เลขเครื่องยนต์อยู่ครบๆนะครับ แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราดูให้นะครับ แบตเดี๋ยวเราดูให้ ถ้ามันใกล้หมดหรือไม่สมบูรณ์เราก็เปลี่ยนให้นะครับ เครื่องยนต์เสียงเป็นไงบ้างครับ โอเคไหม นี่ ที่ท่านไหนสนใจทักไลน์หาผม ID PK 152นะครับ โทร 0659513374 ยินดีให้บริการ ยินดีคำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ เข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ